แอลกอฮอล์เจลนะครับ ก่อนเข้าทำงาน ห้องลูกค้านะครับ ก็มีการใช้แอลกอฮอล์เจล ในการล้างมือก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดหน้าต่างกันนะครับ เพื่อ ให้อากาศถ่ายเทครับเปิดผ้าม่านไปครับ เพราะว่าในห้องมีกลิ่น มีการใช้น้ำหอมนะครับ เราจะให้อากาศกับแสงแดดเนี่ยทำให้น้ำหอมมันระเหยออกไปนะครับ เพื่อลดกลิ่นอับในห้องนะครับโอเคตอนนี้ผมก็เปิด Air Test เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดเบรก จะไปปิดเบรกเกอร์ต่อนะครับ เปิดหน้าต่างนะครับ เปิดประตูแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้มีพัดลมนะครับ มีพัดลมแล้วก็ เปิดให้อากาศถ่ายเทออกไปนะครับ เพื่อลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียในห้องนะครับ ถ้าอากาศมันไม่มีการหมุนเวียนหรือถ่ายเทนะครับ มันก็จะเกิดกลิ่นอับในห้องได้ครับผม นี่นะครับเราก็ใช้พัดลมในห้องลูกค้านะครับ เป่าออกไปนะครับ พอเวลาเราเป่าออกไปนะครับ ลมอากาศใหม่ fresh air นะครับ มันก็จะสวนเข้ามานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็เปิด เพื่อลดกลิ่นอับในห้องนะครับ ลดเชื้อการสะสมของเชื้อแบคทีเรียนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่นอับนะครับ นี้ผมก็จะเปิดเครื่องโอโซนนะครับ ไว้บริเวณที่ มีเครื่องสำอางหรือน้ำหอมนะครับ เพื่อ ให้มันลดกลิ่นตรงนี้นะครับ ผมเปิดไว้สัก10นาทีครับ แล้วก็เดี๋ยวปิดแล้วก็จะเปิดอีกทีก็ตอนที่ล้างแอร์เสร็จครับผม แล้วก็เปิด อากาศให้ถ่ายเทครับเพราะว่าถ้าเราไม่เปิดให้อากาศถ่ายเทเราจะ อากาศโอโซนมากไปก็เป็นพิษนะครับ โอเคครับทำการ ถอดชิ้นส่วนครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการล้างแบบถอดเปลือยครับ XXL ถอดไฟครับ นี่เราก็ปิดเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนถอดต้องระวังด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อความชัวร์นะครับ อาจจะมี ตัว check lamp นะครับ มา test ก่อนนะครับบางทีปิดไฟไปแล้วมันไม่ปิดด้วยให้ด้วยครับ แล้วแต่บางห้องนะครับบางทีไฟมันรั่วครับ ดำปี๋เลย เรียบร้อย นี่เราก็จะมาคลุมผ้าใบล้างแอร์ครับ ผ้าใบล้างแอร์เงินล้านนะครับของร้านไอคูแอร์นะครับ นี้เราก็มาทำงานคนเดียวนะครับ ไม้หนีบอยู่จบ ก็ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ นี่ผมจะฉีดในท่อนะครับ เพื่อให้มันไปฆ่าเชื้อในท่อเพราะว่าท่อตัวนู้นกับท่อตัวนี้มันต่อรวมกันครับ ตัวนี้ดีหน่อยนะมีช่างคนเก่าล้างไว้ก็ พ่นสีเคลือบไว้เรียบร้อยครับ เป็นสีเทา ถ่ายดูนะ สภาพภายใน แล้วก็ไปดู ตรงนู้นกัน นี่ครับสภาพ ข้างในตัวที่ถอดเปลือยครับที่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว กล้องผม อ่ะนี่ก็จะเป็นสภาพภายในตัวในห้องนอนนะครับ ที่ว่ามีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว ทำไมต้องล้างอย่างนี้ครับทำไมต้องล้างอย่างนี้เพราะว่า อันนี้ครับสังเกตครับ ตัวเนี้ย ชิ้น body นะครับเขาจะทำมาเป็นชุดเดียวกับถาดน้ำทิ้งนะครับ นี่ครับข้างใน เชื้อราเต็มเลย ทำไมเชื้อราถึงขึ้นแอร์ครับ โดยแรกๆแล้วในยุคแรกๆเขาทำเครื่องปรับอากาศมาเพื่อลดความชื้นในอากาศครับ นักวิทยาศาสตร์รุ่นแรกๆที่เขาทำนะ แล้วก็คือถามว่ามันลดยังไงมันก็ดูดมันก็สร้างความเย็นขึ้นครับแล้วก็ดูดมาไว้ที่ตัวมันเองมันก็เลยเชื้อราเนี่ยมันทำพอมันเกิดจากความชื้นครับก็คือน้ำมีอุณหภูมิที่เหมาะสมกับมันมันก็จะเกิดเป็นเชื้อราขึ้นมาเหมือนตอนเรียนวิทยาศาสตร์ตอนป.5 ครับที่ ครูให้เอา ขนมปังนะใส่ถุงแล้วก็เอาป๊อกกี้ฉีดน้ำไปมันก็จะเกิดเป็นทิ้งไว้สักพักมันก็จะเกิดเป็นเชื้อราอย่างนั้นเลยครับ เมื่อมีความชื้นนะครับ มีความชื้นมันก็จะเกิดเชื้อรา อุณหภูมิที่เหมาะสมกับมันครับ นี่ข้างในกันครับ แล้วมันก็จะเกิดการหมักตัวเห็นเป็นเมือกตรงนี้นะ ยิ่งมีน้ำหอมมีอะไรนะอาหารชั้นดีของพวกเชื้อแบคทีเรียในอากาศครับ โอเคนี่ด้านหลังนะครับ โอเคเราไปดูตัวนู้นบ้างครับ ตัวนู้นจะเป็น ส่วนนี้ที่ล้างไม่ถึงนะครับ นี่ผมก็แถมถอดให้ลูกค้าอย่างนี้เลย เพราะว่านานๆที โอเคเดี๋ยวเราจะไปล้างนะครับเดี๋ยวผมถ่ายตอนล้างเสร็จให้ดูโอเคครับ จบด้วยเครื่องอบโอโซนครับแล้วระหว่างนี้เราก็เก็บของแล้วไปรอข้างนอก โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ